โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์บอมโตโยต้าสาขาบายพาสนะครับ แล้วก็ช่องบอมบอมคาร์ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับ พามาดูสีประตูยกสูงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตกแต่งแบบ GR Sport นะครับพามาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าก็มีการใส่กระจังหน้านะครับ ในส่วนของ หน้า GR Sport เข้าไปนะครับ แบบนี้มีโลโก้ Toyota นะครับ เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ มีโลโก้ GR นะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ นะครับ ที่ด้านหน้านะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เบ้าไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ GR Sport นะครับ สังเกตว่าจะมีเบ้าสี่เหลี่ยมแบบนี้ ครับที่บริเวณไฟตัดหมอกนะครับ สีน้ำเงินสวยมากนะครับ ตัวจริงก็ออกเข้มๆนะครับ ไม่ได้สว่างมากนะครับ ดูเผินๆก็เหมือนสีดำเลยนะครับ ซุ้มล้อก็มีการทำสี นะครับ เป็นแบบ สีน้ำเงินนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับก็มีการใส่ล้อนะครับของ Cosmic นะครับลายแฟชั่นนะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ พร้อมยางคินโตะไคจูนะครับ เป็นยางออกแนวออฟโรดนะครับ โอเค สีน้ำเงินสวยงามมากๆนะครับ พามาดูข้างหลังกันบ้างครับ ข้างหลังก็ใส่ roll bar เหล็กนะครับ เป็นแบบ Rhino นะครับ 4x4 แบบนี้แต่จริงๆรถจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แต่ว่าเราก็มีการตกแต่งดีไซน์ให้เหมือนแบบแนวลุยๆหน่อย แข็งแรงมากๆนะครับ roll bar เหล็กตัวนี้นะครับ โอเค มาพร้อมกับกันชนหลังเหล็กด้วยนะครับ กันชนหลังเหล็กก็จะมีไฟถอยนะครับสังเกตว่าสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ จะเป็นไฟสีขาวสว่างๆนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย แล้วก็มี ลาย ตรงนี้ Rhino 4x4 เหมือนกับ roll bar เหล็กเลยนะครับใส่ให้มันแบบ มันเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ดูเข้ากันมากๆ ลงตัวมากๆนะครับ ข้างหลังก็ดีไซน์ แนวออกลุยๆนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ เปลี่ยน ในส่วนของกันชนเหล็กนะครับ แทนที่ตัว แบบทรง ห้างนะครับ เปลี่ยนกันชนหลังเข้าไป แล้วก็เพิ่มในส่วนของ roll bar เหล็กเข้าไปก็ ดูแข็งแกร่งนะครับ โอเคพาดูรอบๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ ไม่ค่อยมี ลูกค้าสั่งสีน้ำเงินมาเท่าไหร่วันนี้มีลูกค้า สั่งตัวสีน้ำเงิน เราก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ รอบตัวรถว่า สีอื่นๆแล้วแต่งหน้า GR Sport เราจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิป สั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ detail อื่นๆเนี่ย <coughs> ผมก็ลง ไว้ในคลิปก่อนๆค่อนข้างเยอะละ นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสีแปลกๆอีกสีหนึ่งนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับที่อยากจะ ตกแต่งนะครับ เป็น แบบ4ประตู GR Sport สีอื่นๆนะครับ ก็ ทักเข้ามาในเพจนะครับ Toyota ภาษาอังกฤษนะครับโคราชถูกใจย้ำอีกครั้งนะครับ Toyota ภาษาอังกฤษโคราชถูกใจ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์ 065-650-5989 นะครับ 065-650-5989 ติดต่อเซลล์บอมนะครับ แล้วก็ทัก inbox เข้ามาคุยกันนะครับว่า ชอบนะครับคลิปที่ผมลงนะครับ เป็นคลิปแบบไหนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาคุยกันว่าลูกค้าอยากจะติดตั้งอุปกรณ์แบบไหนนะครับ กับรถคันใหม่ของลูกค้านะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะลงเป็นคลิป แบบไหนนะครับ ตกแต่งรุ่นอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้เซลล์บอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม